สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับ วันนี้นะฮะก็ไปที่ห้างพันทิพย์มาได้มานะครับ นี่คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมมาใหม่หนึ่งองค์ องค์ที่แล้วที่เป็นปูนแดงขายไปแล้วนะครับ มีพี่ๆสนใจนะครับ ก็ขายไปแล้ว อันนี้เป็น เนื้อดินนะ สวยมากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าพระคุณแม่หายากมากนะ เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูแล้วกันนะครับ พี่ๆครับนะเดี๋ยวดูรายละเอียดกันเพื่อนๆครับพระพุทโธคุณแม่ครับ
นี่ครับ
เนื้อดินครับ หน้าตาติดชัดนะครับ นี่สวยงามตึงๆเลยครับ อ่าไม่มีหักไม่มีอุดไม่มีซ่อมครับ หลังยัน ยังชัดอยู่นะครับ นี่นะฮะไม่มีหักไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่นะครับ สามหมื่นสามพัน บาทไม่แพงนะครับพี่ผมบอกได้เลยว่าเก็บพระคุณแม่วันนี้นะฮะคุณยังโชคดีที่ได้ราคานี้นะครับ เพราะตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าพระคุณแม่เนี่ยอย่างองค์นี้วันนี้นะครับ ผมยังต้องซื้อเข้าในราคา สามหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณคิดดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะฮะลองพิจารณาและตัดสินใจนะฮะพระคุณแม่หายากขึ้นทุกวันครับ